ชาวปีมะโรง 2568 เป็นปีนักษัตรที่มีความเชื่อมั่นสูงยิ่งในศักดิ์ศรี รักความถูกต้องความยุติธรรมเป็นหลัก และ ฝักใฝ่ในเรื่องของธรรมะศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลานะ แต่ในเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยสมหวังเท่าที่ควร ในปี 2568 นี้ ชาวปีมะโรงหากทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ หรืองานบันเทิงงานออนไลน์ คุณจะประสบความสำเร็จ และมีผู้มาร่วมงานคอยช่วยเหลืออยู่เสมอในปีนี้ ส่วนถ้าในเรื่องของการเงิน ต้องบอกว่าเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับนะ อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือ ให้คุณคอย support นะ และก็อาจจะเป็นผู้ได้รับ คือมีคนมาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินแก่คุณ ส่วนในเรื่องของความรักชาวปีมะโรงปี 2568 นี้ ระวังเรื่องรักซ้อน ใครที่เข้ามาแล้วทำให้เราหวั่นไหว สำหรับคนโสดนะ อาจจะคบกับคนที่ หย่าร้างหรือเป็นโสดเช่นกันแล้วจึงจะดี ปีนี้เขาบอกว่าให้ทำบุญเยอะๆ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เพราะอยู่ในช่วง 2568 นี้ กรรมดีกรรมชั่วนั้นจะส่งผลในเร็ววัน ก็อวยพรให้ชาวปีมะโรง คุณจะทำงานสิ่งใด หรือมีปัญหาใดๆ ทั้งเรื่องของการงานการเงินความรัก ขอให้ทุกอย่างบรรเทาเจือจางลง พบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดปี 2568 ด้วยเถิด